นี่ละถอนกล้าครับพี่น้อง ถอนกล้าไปดำครับ อิหยังคือดินหลายแท้ มันปวดแท้ ถอนกล้าครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ครบกำนี่ก็เอาเตะครับ เตะดินออก เตะดินออก เหลือแต่อันรากครับ